กล้วยอบคุณวัชราคือสินค้าขึ้นชื่อจากวิสาหกิจชุมชนเกษตรยั่งยืนอำเภอผาขาวจังหวัดเลย ที่นำกล้วยน้ำว้าในท้องถิ่น มาแปรรูปเป็นขนมเพื่อสุขภาพอย่างกล้วยอบม้วน และต่อยอดเป็นกล้วยกระเบื้อง ซึ่งช่วยสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับชุมชน
มีแรงบันดาลใจจากภาพที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงรับกล้วยน้ำว้าจากชาวบ้านทั้งเครือ และก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ความรู้สึกเหมือนว่าพระองค์ท่านอยากจะมอบมรดกกล้วยน้ำว้าให้ลูกหลานสืบต่อไป เราจึงนำกล้วยน้ำว้ามาแปรรูป เพราะในพื้นที่ของเรามีโครงการโคกหนองนา ซึ่งปลูกกล้วยแบบไม่ใช้สารเคมี ทำให้เรารับซื้อกล้วยจากเกษตรกรในราคาที่สูงมากกว่าราคาท้องตลาด ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ที่สูงมากขึ้น
สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ หรือสทน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จัดโครงการการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่น และอาหารฟังก์ชันด้วยการฉายรังสี เพื่อรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ในการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ด้วยเทคโนโลยีดังกล่าว
พอเราได้ร่วมโครงการแล้ว สีสันของกล้วยนะฮะก็ลดการคล้ำลงนะครับทำให้ลูกค้าอยากซื้อสินค้าเรามากขึ้น จากที่เคยเก็บได้เพียงแค่ สี่ถึงหก เดือน เดี๋ยวนี้เก็บได้เป็นปี และข้อสุดท้ายในเรื่องของการกำจัดจุลินทรีย์ ปัจจุบันนะครับ สามารถที่จะกำจัดได้หมด ทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจ และก็มีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าของเราครับ อยากให้ผู้ประกอบการเปิดใจกับเรื่องนี้ครับ เพราะเทคโนโลยีนี้ไม่ได้ว่าเพิ่งมาเริ่มใช้ อย่างเช่นแหนมฉายรังสี ซึ่งมีมากว่า สามถึงสี่สิบ ปี และก็ไม่มีใครเป็นอะไร ศึกษาวิจัยมาอย่างละเอียด รอบคอบ แล้วก็มีความปลอดภัยในทุกขั้นตอน
กล้วยอบคุณวัชราได้พัฒนาไปอีกขั้น ด้วยเทคโนโลยีการฉายรังสี การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศ Product Champion จังหวัดเลย เพื่อให้อาหารพื้นถิ่นไทยไปไกลกว่าที่คิด